สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นอุปลาจ้า มื้อนี้เป็นปลาที่เอาไว้
เอาไว้มันตายจ้า
มันตายแล้วแม่นบ่จ้า
ต้องอุ
ก่อนอื่นก็สิมาเบิ่งผักก่อนจ้า <coughs> ผักชีจ้านี่ ผักชีหอมจ้า ก็มีหอมบั่ว มีพริกอ่อน แล้วก็เป็นเห็ดปวกสองดอกจ้า อีแม่เพิ่นเก็บมาจ้า แต่ว่ามันได้ส่ำนี้แม่นบ่
จ้า
แล้วก็มีผักคะน้าจ้า ไผอยากกินก็เอาใส่ได้จ้า บ่ใส่ก็ได้แม่นบ่แม่ เพราะว่าอันนี้น้องเนยมักจ้า น้องเนยเลยเอามาใส่ในเมนูเสริม แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักหอมบั่ว เอ้ย ใบมะกรูดจ้า แล้วก็มีเป็นตะไคร้เพิ่มความหอมจ้า ยามมื้อเช้าเสียงรถสิดังจักหน่อยเด้อจ้า จ้า
เดี๋ยวเด้อ เตรียมไปพร้อมๆ กันเลยเด้อจ้า เครื่องปรุงเลย ปรุงรอบเดียวเลยเด้อลูก ข้าวคั่วจั่งใส่สุดท้าย
เอาพริกลงไปจ้า เอาแม่ไว้ตำมันข้าวเบียร์ใส่บ่บัดนี้
บ่ละ อันนี้บ่ได้ใส่ข้าวเบียร์
แล้วก็เอาน้ำปลาแดกจ้า น้ำปลาแดกปลาร้าลงไปเลย
มันหลายวิธี อันนี้สิใส่ข้าว อันขั่วแทนบัด
น้ำปลาแดกเฮ็ดเองเด้อจ้า นัวๆ เลยแม่ แม่น จังซี่นะ ต่อไปกะ
ใส่ละเกลือเฮา
ใส่เกลือจ้า นี่จ้า ใส่เกลือลงไปเลย ต่อไปกะรสดีจ้า เฮ็ดกินยามมื้อเช้าจ้า กับบรรยากาศดีๆ จ้า มื้อนี้แดดบ่ฮ้อนจ้า ฟ้าครึ้ม
เอาใส่เลยเด้อลูก ใส่พร้อมกันเลยนี่ บ่ได้คน
จ้า ต่อไปเอาปลาใส่เลยจ้า เฮ้ย ยังไงมื้อนี้ เอาะปลา
เอาะปลา อุปลา แล้วแต่สิเอิ้นจ้ะ สุกทีเดียวเลยจ้า คือปลานี่คือคั่วแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า อย่ามันกินทั่วทีป
ปลาน้อยก็เอาแม่ ตัวน้อย
โอ้ย มันแซ่บเด้อลูก ใส่พร้อมกันเลย เบิ่งแม่เอาผักใส่ก่อน สุกเทื่อเดียวเลยเด้อจ้า นี่เปิดเทื่อเดียวก็ใส่ข้าวคั่วเอาเลย
อิหยังนี่แม่นี่
เอาไว้ถ้าใส่ลาบ
อุ้ย <laughs> มะเขือปิ้ง
สิลาบปลาหลดสู่กินเบิ่งจ้ามื้อนี้ อ้าว บ่ได้คนเด้อันนี้ รอบเดียวเลย แต่ใส่แต่ชูรสกับ
ใส่ผักเบิดเรียบร้อยจ้า ก็ตั้งหม้อเลยนี่จ้า
ฝาปิดไว้ก็เบิ่งบัดสิใส่ชูรสเลยเด้อจ้าบัดนี้
เอาแม่ใส่ชูรสตอนท้ายเหรอ
เอามันจังแซ่บแม่ลูก มันจังบ่
อ๋อ เออ
สูตรแม่
สูตรแม่เอียดจ้า
ข้าวคั่วใส่สุดท้ายพร้อม
อย่าเนยเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยจ้า อันนี้ก็สิเป็นหยังก็แม่เอิ้น ไอ้ทางเฮ็ดไว้นะ
โอ้ย เพิ่นเฮ็ดอัน
แนวนั่ง
เพิ่นสิเฮ็ดอันหมาอยู่ทางใต้ เพิ่นสิเฮ็ดหม่องนั่งเล่นเทิง
โอ้
มันจังเย็นหมอวะ <laughs> สวัสดีเด้อจ้า
เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยจ้า คือมันครึ้มจ้ามื้อนี้ มันบ่แดดจ้า บรรยากาศดีๆ จ้า
เตรียมรถไว้ใส่ย่างก่อน
เฮ็ดไปนำกันเลย
อันนี้เอาไปย่างซะก่อนเด้อจ้านี่ เอาไปปิ้งซะก่อน
เอาใส่เกลือย่างจ้านี่ ยังหอมแซ่บจ้านี่ จ้า เปิดหม้อเลย โอ้ ใบคนเลยจ้านี่ มันยังบ่คาวจ้า ที่บ่คน ทั้งปลามันกะตายอะจ้า ไว้โดนจ้า เลยบ่คนมันสิคาวเข้าไปอีกจ้า จ้า ต่อไปก็ใส่ผงชูรส แล้วก็ข้าวคั่วจ้า เพื่อความแซ่บความหอมจ้า ความนัว ใส่หลายๆ อย่างจ้า ชิมมันกันเลยแม่
มันบ่ได้ มันสิเน่า มันสิเปื่อย
โอ้
พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้ อันปูนี่ เพราะว่ามันเป็นปลาตายโดนแล้วเด้อจ้า ถ้าลางคนเอาเฮ็ดปลาแดกหรือเอาถิ่ม บ่ต้องเอาถิ่ม บ่ต้องเฮ็ดปลาแดกแล้วจ้า บาดนี้ อันบ่หลาย ลองเฮ็ดสูตรนี้ลองเบิ่ง
จ้า ก็เรียบร้อยเลยแม่ ปรุงหม้อเลยจ้าบัดนี้ แล้วแต่ก็สิมา
ลาบ
ปิ้งปลาหลดต่อเลยจ้า จั่งสิมาลาบจ้า นี่จ้า ปลาหลดจ้า เฮ็ดนี่สิบ่ได้ใส่เกลือจ้า น้องเนยขอโทษหลายๆ จ้า ที่ว่าใส่เกลือ เที่ยนี้บ่ได้ใส่เกลือจ้าแม่ โอ้ แม่ มันตก แม่ มันตก
เอ้า ว่ามันตายเบิดล่ะ อุ้ย เดี๋ยวออกซะก่อน
เอาแนวคีบออกมา
ทางไม้ก่อนนะ
นี่จ้า นี่กินนี่มันหลุดตกมาแม่
แม่น
เอาเหล็กปิ้งอยู่ใส่แม่ ใส่นี่แทนติ
นี่บ่ได้คีบ แม่คิดว่าบ่
จ้า ก็เลยสิรอให้มันสุกจ้าบัดนี้ นี่จ้า มีมะเขือเหลืองจ้านี่ที่ปิ้งเรียบร้อยจ้า เขาเอิ้นมะเขือคืนจ้านี่ โอ้ นี่บ่ได้เอาใส่ซื่อจ้านี่ นี่ก็สิเอาไปลอกเอาส้มตำออกจ้า แล้วก็มาตำใส่ลาบปลาจ้า มันจั่งสิบ่คาวจ้า ดับคาวได้จ้านี่
จ้า ความคืนของมัน ผักก็บ่
จ้า นี่ก็สิตัดไปตอนปลาสุกก็เด้อจ้า แล้วก็ตอนลาบเลย เบิ่งแล้วแม่ผัก นี่จ้า ตอนลอกมะเขือจ้านี่ เอาอันที่ดำๆ ออกจ้า ฮอยปิ้งน้ำดำจ้า หนังมันออก โอ้
มันจะไปล้างดำๆ มันออก
ล้างพร้อมแม่
มันดำ
นี่จ้า นี่จ้า นี่คือปลาที่ปิ้งสุกเรียบร้อยจ้า นี่เป็นปลาหลดจ้านี่ ช่วงนี้มีไหมปลาหลด
มีอยู่ มันหายากนะ มันหลากหลายอยู่ ฝนมันตกไหม
จ้า มาลาบกันเลยจ้า จ้า แม่ก็กำลังลอกเอาเนื้อเอาหนังจ้า โอ้ เอาแม่ เอาหัวกระดูกบ่แม่ใส่
มันออกยาก มันแข็ง <laughs> ฟักเลยบ่เป็นหยัง โอ้ มีดโต้ไปใส่น้อนี่เนาะ
ฟักใส่กับมะเขือเลยบ่แม่
แม่น
ดับคาวติ
ปลาหลดสุกคักบ่สุกแน่ก็บ่เป็นหยังเด้อจ้า ได้ไปคั่วอีกอยู่
แล้วแต่ตัวที่แม่สุก
แม่น คักอะ ว่าแต่มัน
มี บ่สุกก็มี
ตึงส่ำนี้แหละมันก็หอมแล้ว
เนี่ย แม่ก็สิฟักให้เบิดแล้วจ้า วันนี้นี่คือสิตัดไปตอนฟักเบิดเรียบร้อยก็แล้ว
จ้า
นี่จ้า นี่คือ ฟักเรียบร้อยจ้า ฟักใส่มะเขือเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำจักหน่อยจ้ามาคั่ว ก็สิปรุงใส่น้ำปลาแดกจ้าต่อไปนี่ แม่น้ำปลาแดกมาใส่เลยแม่
เออ
โอ้ยแม่ ฟังอยู่ไกลฟังเดี๋ยวมันเด่นถึงนะ โอ้มีอันคือขาวงามดีแล้วแม่เนาะ จ้าไปก็ใส่น้ำปลาแดกเลยจ้า
คั่วมันร้อนๆก่อนจ้าจั่งสิไปปรุงใส่บักพริกผงใส่ข้าวคั่วใส่ผักหอมอะจ้าใส่ชูรส
จ้า
คั่วมันสุกๆให้มันร้อนๆหอมๆ
ก็สิทายมัน สุกแม่เอาเลย
จ้าก็ไปปรุงอยู่พู้นเลยบัดทีนี้
แบบน้องนี่ก็สิใส่ไปตอนปรุงเลยจ้าให้เบิ่งจัก ข้าวหนึ่งจ้าเพราะมันโดนแล้วจ้า พอทั้งอันอ้อปลาพร้อมจ้ามันเลยโดนจ้า นี่ก็สุกเรียบร้อยจ้าต่อไปก็เอา พริกใส่เลยพริกขั่วจ้า นี่คือขั่วเองนะจ้า แม่ผู้ขั่วในผู้ตำจ้านี่ข้าวคั่วคือกันจ้าก็เทลงไปจ้า
เอาละอันหมักพริกมันสิเบิด
ข้าวคั่วอีแม่ก็ เป็นผู้คั่วในเป็นผู้ตำจ้าบางเที่ยงในก็คั่วนำจ้าตำนำ จ้าต่อไปก็ใส่ ผงชูรสจ้านี่ บ่ใส่หลายจักหน่อยจ้าบ่ได้ใส่หลายคักจ้า แม่จะว่ากินผงชูรสนี่ผมร่วงแม่นอยู่แม่
โอ้ยเจ้าก็วางซั่นล่ะลูก อะ ตัดไปกินเลยเด้อจ้าบัดทีนี้สิแซ่บแล้ว
ใส่ผักหอมเรียบร้อยเลยก็สิตัดไปตอนกินได้แล้วจ้า
สิบ่คาวมันสิหอม
อีแม่เพิ่นสิฟ้าวจักหน่อยจ้า
มันโดนเนาะ
จ้า
ไปพอแล้ว สวัสดีแล้วจ้ากินลาบปลาลดนำกันเด้อมื้อนี้
ไปสวัสดีไปฟัง
ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าหิวข้าวคักแล้ว
สวัสดีแม่ สวัสดีแล้วสวัสดีกล้องแล้ว
สวัสดีกล่องงามๆว่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีแล้วเก่ง
สวัสดีงามๆก่อนจ้าโอ้ยเป็นหิวข้าวอยู่
สวัสดีจ้าไปฟังหิวข้าวจ้า
แป๊บเดียวได้บ่าเฮ็ดโดนคักละ
แม่น้ำผักบ่แม่ หน่อไม้จ้าก็มียอดต้นชูรสจ้านี่
เอาไหม
เขาเรียกว่าแบบผักกะหล่ำ ผักกาด
ผักสลัด
สลัด
มันเหลือแต่หลายมื้อแล้วเสียดาย
นี่ก็มะแข้งจ้านี่มะเขือพวงจ้านี่ก็มะเขือกระเทียมกระเทียมเจียมอย่างไหนกระเทียม
กินกับปู กับลาบปลาลดจ้ะ
กินยำแก้วบองอีแม่ก่อนจ้านี่ เฮ็ดฝากญาติแม่นี่ญาติ
ฝากยายเพ็งจ้ะ
เหลือดิ
เพิ่นมาเอาบุญกฐินเมื่อวานนี่จ้ะ
บ่ได้ไปหายแม่เนาะบ่กันนี้
ผักไหม ฟังกินอะไรปลาคอ มาลูกนี่เด้อ ใช่คือพระนี่อาหารน้องฟาง
มีทุกอย่างนี่แม่ในนั้น
<laughs> จ้ะ
เดี๋ยวบ่กินมา
จำบ่เข้มน้องฟางเนาะ
ลาบปลา
มันเหลือสิมีปลาอยู่ เอาลูกเอาเลย ผักหลายๆ ก่อน เนี่ยจ้า ปลาตัวน้อยๆ จะบ่เปื่อย ตัวน้อยๆ แต่เก่าเห็นพ่อหามาตัวน้อยๆ ตายแล้วจนจะเปื่อยแล้ว <laughs> ยังบ่เอาถิ่มอยู่
มาเฮ็ดอูดิ
เฮ็ดแล้วว่าสิบ่กินนำ หอมแซ่บจ้ะ มันจะแซ่บครับ แต่จะกินลาบ ต้องได้กินกับผัก มันสนใจไปเลย
ของยังนี่แหละ
คุยเลย มันหลายอยู่ ถั่วเหลือง ตามไม่พักเกษตร
มาแข่งเก็บดังทางบ้านนั่นแหละ
มันบ่ดกจ้ะ ซื้อแต่ผักอันนี้แหละ
สลัดนี่แม่
นั่น
พวกปลูกแม่
มันบ่เกิดนะจ้ะ หรือว่าดินมันเค็มมันตายมั้งเด้ บ่เกิดเลย
ปลูกที่
ผักคะน้าก็บ่เกิด มาน้ำไว้ไข่เรื่องอยู่ ก็ขึ้นสองมื้อสามมื้อมันก็บ่เบาะนะ
เกิดเยอะแม่
บ่ มิดไปเลย บ่เกิดเลย
แม่ช่วย
หมากขี้เกียจออกอยู่ ออกมาคานี่นะจ้ะ จึงยังมันสองมาจะอีหยังมาเลียเนาะ ล่มเลย
มันมาแล้วแม่
มีฮอยแนวกินนะจ้ะแมง
แมงสิ
จะเก็บหยังสีดมันต้นน้อยอยู่นะ สดเลยลูก แม่กำลังเฮผัก มันมาหน่อย หิววะ
มาพอสมควรแบบ
จ้ะ นี่ตัดหน้า
จ้าสำหรับคลิปนี้พอสมควรนะจ้าในก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า
ขอบคุณนะลูก
เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
คุณบอกขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆอ่ะจ้าทั้ง
ที่เบิ่งจนจบแล้วจ้า
ทุกคนที่มาติดตามช่องครัวเนยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าทุกคนขอให้มีสุขภาพแข็งแรงจ้าบ๊ายบาย
จ้า ลำลำรวยๆทุกคนนะจ้าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อม
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ไม่เป็นไร